พี่แดน เราต้องอยู่ที่นี่กันจริงๆเหรอคะ
เดี๋ยวถ้าเรื่องมันเงียบเนี่ยพี่ทำผลงานดีๆยังไงเขาต้องอยากได้พี่กลับไปอยู่แล้ววิ
พี่แบบนี้จะมีผลงานดีๆอะไรพี่
ไอ้ตามันแหกคุกออกมาแล้วพี่ มันหนีเข้าป่า HALABALA
สายของผมรายงานมาว่าไอ้ตับตาไฟเนี่ยมันใช้อุโมงค์เก่าในป่าเป็นเส้นทางหลบหนีไปมาเลย
ผมว่าเราจะต้องหาพรานนำทางเข้าไปครับ
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะไปที่นั่น
ไม่มีใครอยากเข้าไปในนั้นหรอกครับ มันคือหมู่บ้านของพวกบาตอกเผ่ากินคนครับ พวกบาตอกเลี้ยงผีด้วยศพที่มันหามาได้
ใครอะไหนวะ
มึงก็มีหน้าที่ของมึง ส่วนกูก็มีหน้าที่ของกู
ทุกคนหายไปกันหมด
อูวาลู
ไอ้สาย มึงกำจัดปีศาจภายนอก ปีศาจภายในตัวมึงมันจะโตขึ้น
ปล่อยให้มันมาโตอยู่ข้างในดีกว่าปล่อยแม่งมันเพ่นพ่านข้างนอก
ตั้งสติดีๆค่อยๆคิดว่ามึงมาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไง